ท่านี้พบบ่อยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า บางทีนะครับ เวลาเราเดินท่อในตัวอาคารหรือว่าเป็นโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นต่อกันในแนวดิ่งนะครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับ เป็นช่องที่แชร์เทคนิคหรือว่าประสบการณ์เกี่ยวกับงานเชื่อมนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงงานท่อกลมอีกแบบหนึ่งนะครับที่ เราเจอบ่อยนะครับ ผมจะพยายามเอาชิ้นงานที่เราเจอได้บ่อยนะครับ มาสาธิตลองมาแชร์ดูนะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้มือใหม่ หรือว่าผู้ที่สนใจเกี่ยวกับงานเชื่อมได้เอาไปลองใช้เอาไปประยุกต์ให้เข้ากับงานของตัวเองนะครับ วันนี้ผมจะมาเชื่อมท่าขนานนอนนะครับเชื่อมท่านี้นะครับ ท่านี้พบบ่อยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า บางทีนะครับ เวลาเราเดินท่อในตัวอาคารหรือว่าเป็นโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นต่อกันในแนวดิ่งนะครับ ซึ่งงานกลมเนี่ยมันจะเชื่อมยากกว่า งานที่เป็นเหล็กกล่องหรือว่างานเหลี่ยมทั่วไปนะครับ เพราะว่าพวกมุมลวดเชื่อมนี่มันจะต้องเอียงตามแกนของ ค่ารัศมีของ ตัวผิวของ ชิ้นงานไปเรื่อยๆนะครับ เป็นชิ้นงานที่พบบ่อยนะครับในท่านี้นะครับ หรือท่ามาตรฐานเรียกว่าท่า PC นะครับ พวกท่าเชื่อมพวกอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็ได้ พูดไปแล้วในอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนั้นถ้าไม่อยากสับสนเรื่องพวกท่าเชื่อมพวกอะไรนะครับ ผมแนะนำให้กลับไปดูนะครับ มันจะเป็นพื้นฐานที่ดี เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนแล้วกันนะครับ เผื่อใครยังไม่เข้าใจนะครับ ท่อนี้ไม่ได้หนามากนะครับ แต่ว่า ก็พอเชื่อมได้อยู่นะครับ พอดีผมเชื่อมไว้หลายใบงานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการลากลงนะครับ เป็นเทคนิคการลากลงนะครับ ก็เป็น งานที่พบบ่อยเช่นเดียวกัน ก็คือต่อฉากแล้วก็ลากลง อันนี้ก็จะเป็นต่อมุมฉากนะครับ หากใครยังไม่ดูก็สามารถกลับไปดูได้นะครับ ถ้าพวกนี้เจอบ่อยนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์นะ เผื่อใครมาดูเป็นคลิปแรกแล้วยังไม่ได้ดูนะครับ วันนี้ผมจะมาเชื่อมต่อท่าขนานนอนนะครับ อันนี้นะครับ พบบ่อยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ ก็คือเทคนิคการเชื่อมผมจะเชื่อมแบบแต้มยกเหมือนเดิมนะครับ ท่อบางขนาด 1.2 1.3 มิลลิเมตรเนี่ย ในท่านี้เนี่ย เชื่อมเดินแนวไม่ได้นะครับ หรือถ้าเชื่อมเดินได้นะครับ แนวมันจะเล็กมากนะครับ มันจะเล็กเป็นไส้เดือนนะครับ ผมแนะนำให้ใช้การแต้มยกดีกว่านะครับ เพราะว่าท่อก็ไม่ได้หนานะครับ เดี๋ยวพวกตัวท่อหนาเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองเชื่อมกันครับ ผมไม่รู้ว่าจะถ่ายให้เห็นได้ชัดแค่ไหนนะครับ เพราะว่ามุมในการถ่ายมันกับมุมในการเชื่อมนี่มันค่อนข้างที่จะแคบมากนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปลองดูกันครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับกับ การเชื่อมท่าขนานนอนของงานท่อนะครับเสร็จไปแบบทุลักทุเลนะครับ ก็คือแนวเชื่อมออกมา ผมว่าน่าจะขี้เหร่มากนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการทำงานผมมันค่อนข้างที่จะแคบมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองเคาะดูพร้อมกันนะครับ โอเคนะครับนี่เป็นแนวเชื่อมนะครับ ก็ไม่ได้สวยนะครับบอกเลยว่าไม่ได้สวยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับพื้นที่การทำงานผมค่อนข้างแคบครับถ่ายให้ดูพื้นที่การทำงานนะครับ ก็คือแคบมากนะครับตรงนี้ก็จะติดกำแพงแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็วางขากล้องด้วยนะครับมันก็เลย ยากนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับก็พอเอาเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เผื่อว่าใครเอาไปฝึกนะครับเดี๋ยวผมจะลองขัดให้ดูนะครับเดี๋ยวลองดูใกล้ๆกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปขัดกันนะครับ บางทีการถ่ายทำก็ค่อนข้างเป็นไปได้อย่างลำบากนะครับ นะครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ไปขัดแปรงลวดดูนะครับเรามาดูว่างานมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับมาดูชิ้นงานที่เราเชื่อมไปเมื่อกี้นะครับ เป็นท่าขนานนอนนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับก็ เป็นงานที่เชื่อมอย่างทุลักทุเลนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับถือว่าไม่สวยนะครับแบบนี้ นะครับแต่ว่าสำหรับเหล็ก 1.2 1.3 มิลลิเมตรนะครับในท่านี้ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับต้องเตรียมตัวดีๆนิดนึงนะครับถ้าจะเอาแนวเชื่อมที่สเปค นะครับแต่ว่าถ้าขนาดนี้นะครับสำหรับมือใหม่ ต่อที่ต้องการจะเอาไปเจียนะครับ ก็ได้นะครับ ถือว่าได้อยู่ความแข็งแรงก็ยังได้อยู่นะครับ ไม่มีสแลกฝังในนะครับ แต่ว่ามีตามด เป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากสำหรับ งานเหล็กบางนะครับ เนื่องจากการยุบตัวของมันนะครับ ก็พอเอาพอเป็นแนวทางนะครับ ผมก็ ยอมรับเลยว่าคลิปนี้ถ่ายทำค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ซ้อมมาถึงก็เลิกงานมาถึงก็จัดเลยนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ยังไงชอบไม่ชอบยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ เอาพอเป็นแนวทางนะครับ สำหรับท่าขนานนอนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ